ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ashibetsu เมืองชนบทในฮอกไกโด ที่คุณก็อาจจะไม่คุ้นหูเลยสักนิด และถ้าดูเผินๆก็แทบจะเหมือนเมืองร้างแล้วด้วยซ้ำ แต่อยากให้รู้ว่าที่เนี่ยโคตรน่ารักเลย เดี๋ยวเราจะพาไปสัมผัสความน่ารักของเมืองนี้และผู้คนว่าเป็นยังไง ไปรับชมกันเลย ก่อนอื่นฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็เดินทางจากซัปโปโรไป Ashibetsu นะคะ โดยรถยนต์ซึ่งใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง เราไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะคะ แต่รถก็ไม่ค่อยมีนะ เป็นการขับทางตรงอย่างเดียวเลย ก็ขอแวะคอมบินีก่อน ที่ฮอกไกโดนะคะ จะมีเซโกมาร์ทซึ่งเป็นร้านสะดวกซื้อที่มีอยู่แบบทั่วฮอกไกโดเลย จริงๆก็เหมือนร้านสะดวกซื้อทั่วไปแหละ แต่เขาจะมีสินค้าที่แบบทำจาก Products ในฮอกไกโดแบบค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็มุ่งหน้ากันต่อไปยัง Ashibetsu เมือง Ashibetsu ตั้งอยู่ทางตอนกลางของฮอกไกโด ซึ่งก็ติดกับเมืองดังๆอย่างฟูราโนะ ก่อนมานะคะยูจิเขาก็ถามเราว่าแบบเอ้ยเราอยู่ได้จริงๆหรอ เพราะว่าบ้านเขาค่อนข้างที่จะแบบ ชนบทมากๆเลย แต่ว่าจริงๆแล้วนะเราเป็นคนชอบชนบทของญี่ปุ่นมากๆ เพราะว่าคนไม่พลุกพล่านแล้วก็สงบ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่นะคะ ตอนนี้เวลาที่เรามาเที่ยวญี่ปุ่นนะ ทุกครั้งเลยเราจะอยู่ในเมืองแค่สองวันก็คือวันมาถึงกับวันกลับ ที่เหลือก็คือไปตามเมืองที่แบบยังมีนักท่องเที่ยวน้อยๆ หรือว่าคนยังไม่ค่อยรู้จัก ตอนนี้นะคะจากสถิติเมื่อปี สองพันยี่สิบ ในเดือนตุลาคม ประชากรใน Ashibetsu มีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คน ซึ่งก็ถือว่าน้อยนะทุกคน เพราะยูจิบอกว่าส่วนใหญ่คนทำงานแล้วก็วัยรุ่นน่ะก็จะย้ายกันไปทำงานในเมืองอย่างซัปโปโร โตเกียว ภูมิประเทศที่นี่นะคะ ก็จะเป็นภูเขาแล้วก็ป่าไม้ และมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน คือมองไปทางไหนก็เห็นเป็นภูเขาอะมองจากบ้านยูจิก็เห็นภูเขา คือ Ashibetsu เขาก็เคยรุ่งเรืองมาก่อนนะคะ เพราะว่าเขาแบบมีเหมืองถ่านหินค่อนข้างเยอะ แต่พอเหมืองปิดตัวลงนะคะ ก็ทำให้ประชากรลดลง และด้วยความที่ส่วนใหญ่วัยรุ่นนะคะ ย้ายกันไปทำงานในเมือง และประชากรใน Ashibetsu ก็คือเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุซะส่วนมาก ก็อาจจะทำให้ที่เนี่ยดูเหมือนแบบเมืองร้าง เพราะว่าธุรกิจหรือว่าบ้านเรือนอาคารเขาว่าบางหลังก็คือแบบปล่อยทิ้งร้างไปแล้วนะคะ เอาว่าแค่ขับผ่านระหว่างทางยังไม่ถึง Ashibetsu นะ ก็เห็นบ้านร้างค่อนข้างเยอะ เราแวะทานข้าวกันที่เมืองทากิคาวะ ยูจิแนะนำเป็นร้านราเมงร้านนี้ ฮีบอกว่าอร่อยมาก ราเมงในแต่ละพื้นที่ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันออกไป ถ้าราเมงในฮอกไกโดส่วนใหญ่จะนิยมใส่เนย แต่จริงๆจะเลือกใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้
นี่มิโซะ
ใช่อันนี้มิโซะ
นี่โอ้อันนี้เป็นชุด
เออ อันนี้เป็นชุด มีเกี๊ยวซ่าด้วย
อันนี้คืออะไร
อ่า I prefer miso ramen and butter.
Okay.
อยากให้ทีวีหรือจอโทรศัพท์ของทุกคนได้กลิ่นมาก คือกลิ่นเนยมันชัดมากทุกคนแล้วแบบมันหอมอะแล้วซุปเข้ามาแบบเข้มข้นเลยนะคะ
Uh, this taste is very traditional miso.
โอ้ดูเทียบกับ มือ
Miso ramen.
เทียบกับมือคือแบบใหญ่มากดูสิ
ใหญ่
If compare with my hand, you see?
It's big.
ไหนดูสิ
คือใหญ่มาก เนี่ยคือเทียบกับมืออะอันเนี้ยจานใหญ่มาก ดูดิดูดิ
Taste taste.
ผมว่า
うまい。
อร่อย
อร่อย
โอ้ไม่แล้วหนึ่งไหนไปเอาชูเส้น
อันนี้มิโซะซุป
Mm. This is miso soup. Yeah.
ยูจิซัง
うん。
おいしいですか
うまい。うまいね。
うまいねとてもうまいね
Recommend.
うん。
อันนี้เป็นของเรา มีเนยด้วย
หลังจากทานเสร็จเราก็ออกเดินทางไปยัง Ashibetsu กันต่อ ฟ้าก็ใกล้มืดแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าฤดูหนาวที่ญี่ปุ่นเนี่ย พระอาทิตย์จะตกค่อนข้างเร็วมาก เราก็เลยต้องทำเวลากันหน่อย ซึ่งทากิคาวะก็ไม่ไกลจาก Ashibetsu เท่าไหร่นะ ห่างกันประมาณ สามสิบ โล พอเข้าเขต Ashibetsu ก็เริ่มที่จะเป็นป่าเขาละ ยูจิบอกว่าด้วยความที่ฮอกไกโดอะยังแบบสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติใช่ไหมป่าเขาค่อนข้างเยอะ เวลาขับรถให้ระวังพวกสัตว์ป่า อย่างสุนัขจิ้งจอกกวาง หรือว่าบางทีอาจจะเป็นหมี แบบเขาอาจจะตัดหน้ารถได้ เงยหน้าใหม่ทีฟ้าก็มืดแล้ว อันนี้คือเวลาประมาณห้าโมงเย็น มืดตึบก่อนเข้าบ้านยูจิแล้วก็แวะซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน คือที่นี่จะมีห้างเอออนด้วยนะคะ แต่จะเป็นสาขาเล็กๆที่แบบมีแค่ซูเปอร์มาร์เก็ต
Do you do you guys like uh, any vegetable?
Yes.
Any vegetables?
Yes. เออ ต้นหอมดูอู้อันเบ้อเร่อเลยอ่ะโอ้อันใหญ่มาก Oh my god, so big.
I like I like to eat.
เต้เก้าสิบแปดเยนดูดิ
I like to eat.
Yeah.
สิบกว่าบาท
Japan onion, right?
Oh my gosh.
Yeah.
Yeah, you can choose.
โอ้อันนี้อะไรอ่ะ What is that? This one?
This is uh this the name is yurine.
Yurine.
The vegetables.
Oh.
Actually, I used to
A kind of lettuce.
Kind of
Vegetable.
Vegetables.
Oh,
Very healthy.
Oh, very healthy.
And very good for very good for beauty.
Oh, really?
So
เหมือนโสมเหรอ
I used to I used to make this.
Oh, really? And beauty.
Yeah, good for beauty.
อ๋อ
Skin for ladies.
กินแล้วแบบว่าผิวดี
See, this is very cheap.
อุ้ย only ten yen.
Yeah.
แต่ว่าแตงไม่ชอบ
อ๋อ เออ ไม่ชอบแต่ว่าจะกินก็
We
วันนี้เราจะทำชาบูชาบู คือจริงๆแล้วอ่ะชาบูชาบูต้องพูดสองคำนะ ไม่งั้นคนญี่ปุ่นจะไม่ get ว่าชาบูคืออะไร แต่ว่าคนไทยเนาะก็ตัดให้เหลือคำเดียวไปเลยชาบูพูดง่ายๆ แล้วชาบูคำเดียวนะคะ ในความหมายของญี่ปุ่นอ่ะมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คือถ้าเขียนด้วยคาตาคานะมันจะแปลว่าเกี่ยวกับแบบพวกสารเสพติดอะไรประมาณเนี้ยยูจิบอกว่าจริงๆแล้วชาบูชาบูอ่ะก็คือจะกินในน้ำซุปที่แบบมันเป็นน้ำซุป plain ๆใสๆจืดๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวความหวานจากผักอ่ะมันก็จะลงไปในน้ำซุปอยู่แล้ว แต่ว่าเราคนไทยยังไงล่ะจ๊ะ ขอแบบแซ่บๆหน่อยได้ไหม ขอแบบนัวๆผงชูรสหน่อย เราชอบความที่ผักที่ญี่ปุ่นมันราคาถูกมาก แล้วได้แบบต้นใหญ่แล้วรสชาติดีแบบมีรสหวาน เขาก็เลยคงไม่ต้องใส่ผงชูรสอะไรกันมากมาย แล้วเราก็มาเลือกน้ำซุปนะคะ
What is this?
ซึ่งแบบมีมากมายหลายชนิด
This is uh, tonkotsu.
ทงคัตสึ
Oh, and this is shrimp.
อ่า
เอ บิ
And this is tomato.
so
เอบิดา
และเนื้อญี่ปุ่นก็คือน่ากินมาก คือสีแดงสดเหมือนในเกมที่เราแบบเล่นตอนเด็กๆอะเกมปิ้งย่างอะข้อดีของการมาซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นตอนค่ำๆ คือเขาจะเริ่มลดราคาของสดกับเบนโตะ ใครที่แบบเฮ้ยเรามาญี่ปุ่นวันท้ายๆและงบมันเริ่มหมดแล้ว แนะนำเลยนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตช่วงค่ำตอนลดราคา บางทีเขามาแบบติดป้ายเหลืองต่อหน้าเลย แล้วอาหารก็ยังดีอยู่ด้วยนะ คือถ้าเราเอาไปเวฟอะมันก็อร่อยเหมือนเดิม
เฮ้ยติงดูอาซาฮีกระป๋องเล็กน่ารักว่ะ
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยน่ารักอ่ะเดี๋ยวเขาลองถือมาให้ติงดู
อ่ะ
นี่เหมือนยาคูเลยเธอเทียบกับหน้า It's so small.
โอ้ Sapporo Furano that's one
Yeah.
you you just
So we're going tomorrow, Furano.
อ่
Wow.
You wanna try?
า
Oh yeah, me too.
Okay. So let's buy three.
Thank you.
This I think this is like a new uh new new beer.
Air.
อืม
หนุ่มๆเขาดู enjoy เป็นพิเศษกับ shelf นี้ เพราะว่ามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เลือกแบบตาแตกมาก และราคาไม่แพงเลย พอซื้ออะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็มาคิดตังกันนะคะ ซึ่งถ้าหารกันก็ไม่ได้แพงนะทุกคน คือประหยัดกว่าการไปกินที่ร้านแบบเยอะเลย ยูจิซังบอกว่าการที่เรากินชาบูชาบูในวันนี้เรียกว่าชาบูชาบูปาร์ตี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนญี่ปุ่นเขาก็จะกินกันแบบวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ย แบบ feel ศุกร์หรรษาอะไรแบบเนี้ยที่แบบเป็นการรวมกลุ่มเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวมานั่งทานด้วยกันแบบสนุกสนุก enjoy แล้วนอกจากนี้เขาก็จะมีเป็นทาโกยากิปาร์ตี้ด้วยนะ อันนี้เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน คือเป็นการที่แบบรวมกลุ่มเพื่อนแล้วก็ครอบครัวมาทำทาโกยากิทานกันเอง ก็น่าสนุกนะ เราเดินทางกันมาถึงบ้านยูจิสักทีนะคุณพ่อคุณแม่เขาแบบน่ารักมากทุกคนเขาพาเดินทัวร์บ้านด้วย
คะ
คือต้อนรับพวกเราดีมากๆ แล้วเราก็เตรียมวัตถุดิบสำหรับทำชาบูชาบูในวันนี้ ยูจิก็เป็นคนลงมือทำเองเลย ส่วนพวกเราก็ขอเป็นลูกมือละกัน เขาก็ทำเป็น step ขั้นตอนมากๆเลย แบบเป็นวิธีที่ถูกต้องอะต้มผักให้เปื่อยค่อยใส่เนื้อ ปิดจบวันกันด้วยชาบูชาบูแสนอร่อย ท่ามกลางหิมะแรกของ ASHIBETSU โอไฮโอโกไซมัสวันที่สองที่ ASHIBETSU วันนี้ชาวไทยอย่างเรานะคะ จะทำกะเพราให้เพื่อนๆของยูจิทาน เดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะมาเยี่ยมเรานะคะ ที่เป็นแขกบ้านแขกเมือง เออขอเมาส์หน่อย ใบกะเพราเนี้ยกว่าจะได้เนี่ยคือหายากมาก สรุปก็คือไปได้ที่ซูเปอร์ใกล้บ้านของยูจิ แล้วทุกคนมันแพงมาก คือหนึ่งซองอะมันจะมีสองก้านใช่ไหม แล้วไอ้สองก้านเนี้ยมันประมาณแบบหกสิบบาท คือแต่เออมันก็อาจจะแบบที่แพงเพราะว่าอาจจะปลูกยาก อาจจะแบบไม่ได้ปลูกง่ายเหมือนบ้านเรา ซึ่งก็เป็นอะไรที่มันเข้าใจได้ เราเอาซอสกะเพรามาจากที่ไทยเลยนะคะ เป็นซอสสำเร็จรูป เราว่ามันก็แทนกันได้อยู่นะ แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบแซ่บเหมือนที่เราทำเองแบบที่บ้านนอกจากจะทำกะเพราแล้วนะคะ ชาเย็นก็มาจ้า เราก็คือใช้เป็นชาตรามือเลย เพราะเราก็ชอบกินชาตรามืออยู่แล้วด้วย แต่ว่าอุปกรณ์ก็จะไม่ครบสักเท่าไหร่ เราก็เลยต้องใช้เป็นตัวกรองดริปกาแฟแทน ก็จะทุลักทุเลในการทำนิดนึง ชงกับนมฮอกไกโดก็อร่อยนัวๆดีนั่งคุยกันสักพักเสร็จแล้วเราก็ออกมาเล่นเบสบอลกัน เป็นหนึ่งในกีฬายอดฮิตของคนญี่ปุ่นเลย ยูจิบอกว่าเขาเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ แล้วเขาแบบเล่นอย่างเซียนอะเราก็ส่งตัวแทนหมู่บ้านนะคะ จากประเทศไทยไปลองเล่น
โอ้โอ้ <laughs> ที team player right โอ้ <laughs> เจ็บไหมโอ้
โค้ชคงเห็นว่าแบบเอ้ยเล่นไม่ถูกใจเลยเว้ยอามาสอนละกัน เพื่อนๆเขาน่ารักมากเลยอะคือแบบเขาใจดีมากแล้วก็ friendly มากๆ ถึงแม้เราจะพูดกันคนละภาษาเนาะแต่แบบมันก็สามารถ connect กันได้ หลังจากที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆเขานะคะ แล้วก็รู้ว่าโอเคเขาก็พยายามที่จะโปรโมท ASHIBETSU เนี่ยแหละ แบบให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น จริงๆเขาก็แบบมีการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาแบบพวกคอนเสิร์ตเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จัดกันเองนะแล้วเขาก็ทำ YouTube นะคะ ชื่อช่อง Ashiventure ก็เขาก็จะพาไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ แบบพวกแคมปงแคมปิ้งหาเห็ดบนเขาอะไรอย่างเงี้ย คือมันน่าสนใจมากๆเลย ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปออกกองกับเขาเหมือนกัน ลองไปดูไป subscribe ได้นะคะ แล้วจะรู้ว่า ASHIBETSU มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
すごい。
แล้วยูจิก็พาเรามากินราเมงที่ร้านยามาโอกายะ ซึ่งเรามาไกลถึงสาขาอาซาฮิคาวะเลย เพราะเขาก็นัดเพื่อนๆไว้อีก ยูจิบอกว่าร้านนี้เป็นราเมงที่เขาชอบมากที่สุด และที่สำคัญร้านนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอบโจทย์สำหรับสายกินดึกสุดๆ
What you eat, Yuji?
I eat uh, 特製味噌。特製味噌ネギだな。肉味噌ネギの卵だね。餃子。
ก็ร้านนี้ก็สามารถที่จะเลือกระดับความเข้มข้นของน้ำซุประดับความเผ็ดหรือว่าขนาดของเส้นได้
Spice. Very spicy.
Spice. Oh, very spicy.
おー。生 産キ
Wow, I like it.
A さん can put
Yeah, sure.
อ่าโทบันจัง
ที่นี่มีเมนูราเมงให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่คือที่เนี่ยจะดังซุปทงคัตสึสำหรับเราเราว่าอร่อยนะ คือซุปเขามีความเข้มข้นมากทุกคน ถ้าเราเพิ่มระดับความเผ็ดก็คือเผ็ดจริง แต่มันเป็นเผ็ดที่ไม่ได้ทรมาน เออ มันเป็นเผ็ดที่อร่อย แต่คือกินไปแรกๆอ่ะมันจะมีความกลมกล่อมใช่ปะแต่เราจะมารู้สึกว่ามันเค็มมากๆตอนที่เหลือก้นถ้วยแต่อย่าลืมสั่งเกี๊ยวซ่าด้วยนะทุกคน คือเกี๊ยวซ่าร้านเนี้ยมันอร่อยมาก คือนางมีความกรอบมาก ขนาดและไส้กำลังพอดี คือจริงๆร้านเนี้ยมีหลายสาขามากเลยนะคะ คือหากินไม่ยาก เป็นร้านที่เราก็อยากแนะนำนะ คือราคามันดีด้วย เป็นมื้อสุดท้ายของค่ำคืนนี้ที่แบบปิดจบอย่างสวยงาม และเราก็ถึงวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ใน ASHIBETSU แล้วนะคะ ยังไม่อยากกลับเลย วันนี้ก็เลยออกมา explore ASHIBETSU กันซะหน่อย เช้านี้ยูจิก็พามาที่ซันดันดาคิหรือว่าน้ำตกซันดัน เป็นน้ำตกที่อยู่ไม่ห่างจากตัวเมือง ASHIBETSU เป็นน้ำตกที่ไม่ได้สูงนะ แต่ว่าน้ำแรงมาก ถ้าในช่วงสปริงก็จะมีต้นซากุระด้วย แต่ตอนที่เรามาก็คือมันแล้งไปหมดแล้วทุกคน คือไม่มีใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว แล้วก็ไม่มีใบไม้เลย คือดูในรูปอะน้ำตกเหมือนจะไม่ใหญ่นะ แต่พอมาเห็นของจริงอะคือมันใหญ่นะทุกคน แล้วก็จากที่จอดรถนะคะ เดินเข้าไปไม่ไกลด้วย เราก็อยู่กันที่น้ำตกสักแบบแป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรด้วยละมั้ง เหมือนแบบมันไม่สามารถลงไปดูได้ คือเขาจะมีจุดชมวิวให้ให้ชมเฉยๆ แล้วใบไม้ก็ร่วงหมดแล้ว แต่ถ้ายังมีใบไม้แดงอยู่ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสปอตที่ชมใบไม้เปลี่ยนสีได้สวย และเราก็กำลังเดินทางมุ่งหน้าไปยังตัวเมือง เพื่อไปที่ร้านของเพื่อนยูจิคนที่เราเจอเมื่อวาน เขาทำเป็นร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียน และทำเบเกอรี่ด้วย แล้วเขาก็มีกาแฟที่ทำใน Ashibetsu ขายด้วยนะคะ แล้วเขาก็ให้ขนมติดไม้ติดมือกลับบ้านมาเป็นกาเนเล่ ซึ่งอร่อยมากทุกคน คือเขารับทำเค้กด้วยนะคะ แต่เสียดายที่เราไม่มีโอกาสได้ทานนะคะ ในครั้งนี้เพราะว่าคือจะต้องออเดอร์ก่อนล่วงหน้า และคือคิวเขาแบบค่อนข้างจะเยอะ คือเขาเป็นเจ้าดังใน Ashibetsu ไง ใครที่มีโอกาสได้มา Ashibetsu ก็อย่าลืมแวะมาเดินเล่นในเมืองนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเงียบมาก แต่ก็ยังมีหลาย ๆ ร้านที่เปิดอยู่ ลองเปิดใจมาสัมผัสเมืองนี้นะทุกคนจะรู้ว่าผู้คนใจดีมาก และนี่คือแบบความสงบอย่างแท้จริงอะ และอีกหนึ่งธุรกิจที่เขาทำก็คือเขาทำเสื้อขายด้วย แล้วเพื่อนเขาคือแจกเก่งมาก ให้เสื้อยืดกลับไปคนละตัวอีก ถ้ากลับไปเราคงคิดถึงพวกเขามากแน่ ๆ เลย
ใช่
จากนั้นเราก็ไปที่ Dai Kannon of Kita no Miyako Park รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่นี่นะคะ มีความสูงเป็นอันดับ สาม ในญี่ปุ่น และเป็นอันดับ สิบ ของรูปปั้นที่สูงที่สุดในโลก รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนี้นะคะ ตั้งอยู่ในสวนคิตาโนมิยาโกะ มีความสูงถึง แปดสิบแปด เมตร จริงๆ คือเราสามารถที่จะเข้าไปชมวิวด้านในรูปปั้นได้นะคะ เพราะว่าด้านในรูปปั้นเขาจะมีแบบเป็นชั้นต่างๆถึง ยี่สิบ ชั้นเลย ซึ่งเขาก็จะมีจุดชมวิวให้เราได้ชมแบบทัศนียภาพของ Ashibetsu ด้วย แต่ตอนที่เราไปนะคะ เหมือนเขาจะปิดไม่ให้เข้าไป เราก็เลยต้องไปชมรูปปั้นตรงลานสกีล้างแทน ก็ได้เป็นมุมที่สวยเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็เห็นชัดด้วย ซึ่งได้เห็นเป็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ฉากหลังเป็นใบไม้เปลี่ยนสีแบบสวยมาก พอถ่ายรูปเล่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางไปยังไร่วาซาบิของยูจิซัง ซึ่งวาซาบิที่เขาปลูกนะคะ จะชื่อว่ายามะวาซาบิ จะเป็นวาซาบิสีขาว นิยมปลูกในฮอกไกโด เขานิยมเอามากินกับปลาแล้วก็เนื้อ โดยเฉพาะสเต็กเนื้อ หรือพวกเนื้อย่าง จะมีรสชาติเผ็ดกว่าวาซาบิสีเขียว ร้านอาหารหลายๆร้านในฮอกไกโดเขาก็จะนิยมเสิร์ฟคู่กับอาหาร เขาจะเก็บเกี่ยววาซาบิช่วงกลางปี ยูจิบอกว่าเขาแทบจะไม่ต้องแบบคอยรดน้ำหรือว่าอะไรเลยใช่ไหม เพราะว่าหน้าหนาวอ่ะมันจะมีหิมะเยอะ แล้วเวลาหิมะละลายอ่ะมันก็จะกลายเป็นน้ำแล้วก็ซึมเข้าไปในดิน แล้วเราก็มาถึงไร่ของยูจิซังแล้วนะคะ แต่ว่าตอนที่เราไปก็คือเขายังไม่มีผลวาซาบิ คือน้องเพิ่งถูกหว่านไปไม่กี่เดือน ก็จะมีแค่เป็นแบบรากอยู่ แล้วเราก็เห็นรอยเท้าของสัตว์ป่าด้วยนะคะ ก็คือกวางนั่นเอง ยูจิบอกว่าบางทีก็จะมีสุนัขจิ้งจอก มี กวางแบบมาเดินหาของกินอะไรอย่างเงี้ยในสวน ก็ครั้งเนี้ยเราเพิ่งเคยเห็นไร่วาซาบิเป็นครั้งแรก แล้วก็เคยเห็นที่แบบเป็นต้นจริงๆอ่ะไม่ใช่เขามาแปรรูปเป็นอาหารแล้ว เอาจริงๆถ้าเกิดว่าเราไปเห็นเองอ่ะก็คงไม่รู้หรอกว่าเป็นวาซาบิอ่ะเพราะขนาดยืนอยู่ตรงเนี้ยก็ยังดูไม่ออกเลย ได้เวลาไปหาของกินกันแล้ว นี่คือไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะคะ ก็คือข้ามไปทีคือข้าวกลางวันเลย แล้วก็กลับเข้าตัวเมือง Ashibetsu เพื่อไปยัง Star Plaza ก็อารมณ์แบบจุดพักรถที่มีศูนย์อาหาร เพื่อที่จะไปกินกาตาตัน อาหารขึ้นชื่ออาหารท้องถิ่นของ Ashibetsu
โอเคอะไรเอาอะไรยูจิซัง
เต็งเลือกเลย
อ้วนเอาอะไร
เอาเต็งเลือกเหรอ
เออเขาเลือกแล้ว
Yeah, you can.
ไม่นี่
ชั้นสองของที่เนี่ยค่ะก็จะเป็นศูนย์อาหาร ซึ่งก่อนเข้ามาเราก็ต้องไปเอาบัตรคิวก่อนนะทุกคน เพราะว่าตอนช่วงกลางวันน่ะ มันจะคิวค่อนข้างเยอะแล้วคือโต๊ะไม่พอ แต่ก็รอไม่นานนะคะ ก็แป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาที กาตาตันนะคะจะมีลักษณะคล้ายๆกับราเมง แต่ว่าซุปจะข้นกว่า คือข้นแต่ข้นน้อยกว่าราดหน้าบ้านเรา ของแพทจะสั่งมาเป็นกาตาตันตันตันเมง เพราะว่าเราชอบกินตันตันเมงอยู่แล้ว คือเมนูกาตาตันอ่ะเขาใส่วัตถุดิบเยอะมากทุกคนเราว่าเยอะกว่าราเมงอีก เขาก็จะใส่เป็นพวกซีฟู้ดหมูสับแล้วก็ไข่ มันจะเป็นสไตล์คล้ายๆกับอาหารจีน เพราะว่าอันเนี้ยจริงๆคือมีต้นแบบมาจากอาหารจีน อันเนี้ยคือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คนไม่ค่อยรู้นะเอาจริงๆคือถ้าเราไม่ได้มา ASHIBETSU เราก็ไม่รู้จักเมนูนี้เหมือนกันสำหรับเราอ่ะเราชอบนะ คือน้ำซุปมันไม่ได้ใสเกินแล้วมันก็ไม่ได้ข้นไม่ได้หนืดเกินด้วย คือรสชาติก็กลมกล่อมคือมันไม่มีรสไหนที่โดด อยากกินอีกเลย ถ้าใครแวะมาแถบนี้นะคะ ที่เมือง ASHIBETSU อย่าลืมมาลองนะคะ รับรองจะไม่ผิดหวัง และที่ food court แห่งนี้นะคะ ยังมองเห็นวิวเจ้าแม่กวนอิมกับสวนคิตาโนะมิยาโกะด้วย นั่งทานอาหารไปชมวิวไปเพลินสุดๆ มื้อกลางวันยังไม่ทันจะย่อยเลยนะคะ เราก็มากันที่มื้อค่ำแล้ว เพราะว่าเพื่อนๆของยูจินะคะ ตั้งใจที่จะเลี้ยงส่งเรากลับสู่ซัปโปโร และตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาจิโนอิซามิ เป็นร้านกินดื่มอิซากายะ ก็มีอาหารหลากหลายให้เลือกทานมากเลยนะคะ จะมีเป็นอาหารกินเล่นแล้วก็ยากิโทริ ค่ำคืนนี้ยังไม่จบนะจ๊ะ ก็มาดื่มมา drink กันต่อเลยนะจ๊ะที่ดีแลนด์บาร์ เป็นบาร์ที่ตกแต่งสไตล์วินเทจร็อกเราไม่เคยมาบาร์สไตล์แบบนี้ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เรารู้สึกว่าบาร์ในชนบทอะมันมีความแบบ ความรู้สึกอบอุ่นมากๆเลยอะเจ้าของร้านเป็นกันเอง ผู้คนเป็นกันเอง คือมันมีความแบบเป็นเอกลักษณ์มากๆ เขาก็จะมีเครื่องดื่ม homemade สาเก homemade อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีพวกกับแกล้มเล็กๆน้อยๆ ซึ่งกับแกล้มเขาอร่อยมาก หลังจากที่ดื่มด่ำกับบรรยากาศร้านอาหารใน ASHIBETSU แล้ว เราก็เดินกลับบ้านยูจิกันท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ เอาดีๆ Silent Hill ปะ คือหมอกลงแบบแทบจะไม่เห็นอะไรเลยอะก็คือเดินจาก downtown ไปบ้านยูจิก็ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีประมาณนั้น เราก็เดินมาเจอร้านของเพื่อนเขาพอดีนะคะ ชื่อว่าร้าน Hangout เขาก็ขายพวกเสื้อผ้าที่เขาทำเองนะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ของเขาเลย ก็คือท่ามกลางความมืดมิดและหมอกนะคะ ก็ยังมีร้านนี้แล้วก็ Family Mart นะที่ยังคงสว่างไสวอยู่ แล้วคือยืนคุยกันข้างนอกอยู่นานมาก หนาวไม่ไหวแล้ว เขาก็แนะนำเราให้กับเพื่อนเขานะคะ ให้รู้จักกันเนาะ ก็คือตัวแทนประเทศไทยเลยล่ะ
โอ้
Go, go, go. Yeah, it's okay.
ว้า
Go, go, go.
เออ
Yeah.
อ๋อ
And then this, uh, close this, uh, his brown, his brown. え、
เฮ้ย
これ
อี
あ、
Oh, from this shop.
This is, uh,
Oh,
this is, uh,
the real fan.
yes, yes, it's right.
<laughs> Oh, oh,
すごい。
yeah.
え
เออ
いや、なんか、すごい漫画いっぱいあるんですよ。
かっこいい。
あ、そうなんだ。
อ่า
ก็ได้กลับบ้านกันจริงๆแล้วเนาะ ก็ใจหายเหมือนกันนะ คือครั้งเนี้ยเป็นการที่มาเที่ยวบ้านเพื่อนญี่ปุ่นครั้งแรกจริงๆ เพราะเราก็ไม่ได้มีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นเยอะเนาะ แล้วคือทุกๆคนต้อนรับเราดีมาก ไม่ว่าจะครอบครัวของยูจิซังเอง หรือว่าเพื่อนๆของเขาแม้กระทั่ง คุณป้า คุณลุง คุณน้าร้านอาหาร ASHIBETSU นะเป็นเมืองที่เราบอกได้เลยว่าแบบโคตรน่ารักอะ่ะ คือเขาน่ารักด้วยตัวผู้คนในเมืองด้วย ด้วยความเรียบง่ายของเขาด้วย คำว่าหลีกหนีความวุ่นวายอะคำเนี้ยใช้ได้จริงกับเมืองนี้เลยอะอ๋อก่อนจบคลิปนะคะ ขอเตือนนิดนึง ใครที่มาแถวฮอกไกโดหรือว่าโทโฮคุเนาะ โดยเฉพาะเมืองที่ติดเขา ตอนนี้นะคะไม่ควรเดินเล่นตอนกลางคืนแล้ว เพราะช่วงนี้น้องหมีออกอาละวาด อย่างใน ASHIBETSU เนาะก็คือเพิ่งมีข่าวเมื่อไม่นานมานี้นะ น่าจะสักแบบ สองสามอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ว่ามีหมีเข้ามาเดินในเมือง ก็ระวังตัวกันด้วยเนาะ เพราะว่าเขาก็ทำร้ายเราได้นะคะ ก็เราต้องลาคลิปนี้กันไปจริงๆแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หรือถ้าใครมี plan ที่จะมาเที่ยว ASHIBETSU กดแชร์คลิปนี้ไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวกันที่ไหน โปรดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วไปเที่ยวกันใหม่นะคะ มาตาเนะ